กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านหนองยายเกลี้ยง หมู่ที่ 5 ตำบลวังแสง อำเภอชนบท จังหวัดขอนแก่น กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านหนองยายเกลี้ยง จัดตั้งขึ้นเมื่อปี 2542 เป็นการระดมเงินทุนในหมู่บ้านเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนด้านการเงิน ขาดเงินทุนในการประกอบอาชีพของคนในหมู่บ้าน โดยการสนับสนุนของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอชนบท มีสมาชิกเริ่มแรกจำนวน 20 คน เงินสัจจะสะสมตั้งต้นจำนวน 30,000 บาท คณะกรรมการกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านหนองยายเกลี้ยง ประกอบไปด้วย 4 ฝ่าย ดำรงตำแหน่งคราวละ 4 ปี มีแผนการดำเนินงานและการกำหนดบทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการแต่ละฝ่าย โดยยึดหลักธรรมาภิบาลและหลักคุณธรรม 5 ประการ กลุ่มออมทรัพย์บ้านหนองยายเกลี้ยงมีการจัดทำบัญชีรับจ่าย บัญชีเงินฝากธนาคารที่ถูกต้อง ครบถ้วนและมีการจัดทำทะเบียนสมาชิกที่เป็นปัจจุบัน ปัจจุบันกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านหนองยายเกลี้ยง มีเงินทุนทั้งหมด 373,222 บาท มีสมาชิกจำนวน 131 คน สนับสนุนส่งเสริมให้เกิดการออม การออมเงินสัจจะสะสมของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านหนองยายเกลี้ยงมีข้อกำหนดที่ชัดเจนและสมาชิกทุกคนจะต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด นั่นคือสมาชิกทุกคนจะต้องส่งเงินออมสัจจะเป็นรายเดือนทุกวันที่ 4 ของเดือนเท่านั้น ไม่มีการจ่ายรายปี ถือเป็นสัจจะที่มีต่อกันในกลุ่ม นางพนิดาศรีหราชและครอบครัวร่วมเป็นสมาชิกกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านหนองยายเกลี้ยงตั้งแต่เริ่มก่อตั้ง มีเงินสัจจะสะสมจำนวน 14,000 บาท ได้กู้เงินจากกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านหนองยายเกลี้ยงเป็นจำนวน 10,000 บาท เพื่อใช้ในการสร้างอาชีพเสริมทางการเพาะเห็ด การแปรรูปอาหารทำปลาส้ม นอกจากนี้ยังมีการออมเงินกับกองทุนการออมแห่งชาติ ฝากเงินกับธนาคารและซื้อประกันสุขภาพ เพื่อวางแผนจัดการความเสี่ยงด้านการเงินในระยะยาว วิถีชีวิตพอเพียง นางพนิดาศรีหราชดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงยึดหลัก 3 สร้าง 1 สร้างความมั่นคงด้านอาหาร มีการปลูกพืชผักสวนครัว เพาะเห็ด เลี้ยงสัตว์ รวมทั้งการแปรรูปอาหาร คือการทำปลาส้ม เนื่องจากพื้นที่บ้านหนองยายเกลี้ยงอยู่ใกล้แหล่งน้ำธรรมชาติ ทำให้มีปลาจากธรรมชาติเป็นจำนวนมาก การแปรรูปทำปลาส้มจึงช่วยลดรายจ่ายและเพิ่มรายได้ในครัวเรือนได้เป็นอย่างดี 2. การสร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน มีการบริหารจัดการขยะภายในครัวเรือน โดยการคัดแยกขยะ และการลดการใช้สารเคมีในการทำการเกษตร 3. สร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม เป็นผู้มีจิตอาสา ร่วมกิจกรรมสาธารณประโยชน์ในหมู่บ้าน เป็นแบบอย่างที่ดีในการดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง